สวัสดีครับพี่แก้วผมกราบสวัสดี FC ทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ
ในวันนี้นะครับเกม Free Fire มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับชุดอาบน้ำเที่ยวทิพย์นะครับช่วงนี้เที่ยวไหนไม่ได้เราต้องเที่ยวทิพย์กันไปก่อนระยะเวลากิจกรรมวันที่ 4 ถึงวันที่ 11 พฤษภาคมครับ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับว่าทิกเกอร์จะหมดกี่เพชรนะครับตอนนี้มี
ว่าเราจะหมดกี่เพชร
22,274 เพชรนะครับ
อันนี้มีโทเค็นดอกทันตะวันด้วย
ใช่แล้วใช่แล้วเราต้องสะสมโทเค็นหรือเปล่านะ
ใช่
กติกาเขาบอกไว้ว่ายังไง
นี่สะสมโทเค็นแล้วเอามาแลกหรือว่าเราอาจจะได้ชุดไปเลย
นี่ไงนี่ไง 60โทเค็นนะครับ60โทเค็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับก็จะได้รับชุดอาบน้ำไปมาตามกติกานะครับ 60โทเค็น
ลุยเลยนะ ลุยเลยนะ
ลุยครับ บางทีละ600ไปเลยครับ
มีทองอยู่อันหนึ่ง
2อันมีโทเค็นทองอยู่2อันนะครับอ๋อโอ้ตัวคูณเยอะตัวคูณเยอะ
โอเคมีแล้ว
อันนี้มีหมดแล้วมีหมดแล้ว
ชุดผู้หญิงอันนี้มีหมดแล้ว
เราจะสุ่มทีละ600นะทีละ600เลยนะครับ
ได้แล้ว
เอ้ยได้แล้วครับอันนี้ได้ง่ายเกินได้มาแล้ว เอาละครับได้ชุดผู้ชายมาแล้วครับ
เราต้องใส่ชุดผู้ชายก่อน
ตอนนี้ก็เหลือชุดผู้หญิงนะนี่ชุดผู้ชายได้แล้วครับ ชุดผู้ชายได้แล้ว
โอ้
หล่อเท่หล่อเท่เลย
เลิศเท่เลยใส่กับแม็กซิมขาวโป๊ะ
ยังรอยังรอ
มาเหลือผู้หญิง
เหลือผู้หญิงครับตอนนี้เรามีโทเค็นเท่าไหร่แล้วไปเช็คโทเค็นก่อน
38
เรามี 38โทเค็นแล้วนะครับไปหมุนกันต่อครับ600ครั้งที่3ครับ
ตรงนี้ มี60ตัวแค่โอเคครบ
ตอนนี้ครบเรียบร้อยนะครับครบเรียบร้อยแล้ว สรุปในกิจกรรมนี้ 1,800 ครับ เรียบร้อยไป
วันนี้มารีแรงกัน ไล
อะไรอ้วน
ออน เราต้องลงช้าๆ เราห้ามลงไวเราต้อง
เกอเล่นสกาปะเนี่ยอ้อนเล่นสกาไม่เป็น
ไม่เอเลนเอกแปด
ครับ
โอเค very good
ไม่เป็นไร พี่พีมเขาแบก
เออต้องมาช่วยมั่ง
ไม่ พี่พีมเขาแบก
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเชิญใหม่ที่แบกไม่ได้เล่นเดี๋ยวเชิญใหม่นะ
อ๋อไอวอเหลืองไอวอเหลืองแล้วก็ข้างหน้า
เอาแตกหนึ่งสวยพี่สวย
แล้วก็ตรงไอวอเหลือง
เอาแตกสองสวยพี่สวย
สองคนนะสองคน
อายุไหนสวยพี่สวย
น้าวิ่งขึ้นเขาไปแล้วก็ ดาว
วัดไหนอะสวยพี่สวย
แล้วก็นี่เอ้ยมีตัววิ่งลงมาแล้ว
สวยพี่สวย
ต้นไม้ 15
พี่ก็อายุ9 ขวบครับ
ที่สุดระยะ
เรียบร้อยอ่ะ
แตกหมด เดี๋ยวเกมนี้อ้อนแบกเองไม่ต้องกลัว
ฮะเกมนี้เขาจะแบกนะ
อ้อน
ออนเราจะแบก
ไว้ใจได้ คิดถึงไรอ้วนเฉย
iPhone ไม่ดีแบตหมดไว
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องอาม่าน่า
พ่อเป็นภาคอะไร
โอ๊ยจะตัว
นครสวรรค์เป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอน
ทิศ ทิศ
ข้างหน้าอะไรเนี่ย
บนนะครับ มุดลงไปมุดลงไปแล้ววิ่งอ้อมหนูก็มองตัวล่างไว้ดิ
โอเคน้องเกม น้องเกมต้องออก
กระโดดสโคป ยืนเจาะเชิญเจาะคลิกเข้าไปชื่อวิ่งแล้ว
เดี๋ยวก็เข้าใหม่ได้แล้วอ้อนระวังตัว เออดันดันไว้
นี่ระยะ
ดันดันเฮ้ยนั่นแหละ
โอ้อันนี้สเต็ปตังไอวอลวิ่งยาวกระโดดสองที่
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังทิกเกอร์ระวัง
ไม่ได้แอมเลย
ก็เอายามาเดี๋ยวนี้
มา เอาถือบาเลตมา
เฮ้ย
ได้จับบาเลตสักที
จริงๆหยิบมาแล้วเพราะตอนแรกไม่ได้รู้
ก็ กลับเลยกลับเลยกลับนั่นแหละ
สวัสดีเจมครับสวัสดีเจมมุมครับ
เฮ้ย มันโดนไปสองเม็ดแล้วทำไมมันไม่ตายอ่ะ
ใจเอาวิ่งลงก่อนวิ่งลง
วิ่งลงวิ่ง ลง ไอ้มองตัวหลัง
วิ่งกันไปวิ่งกันไปเดี๋ยวนี้ก็มองตัวให้มันมานี่แหละทุกคน
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณแชร์นะคะน้องวร
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าช่วยเกอร์ได้ปะ
ลงหนึ่งลงหนึ่งแล้ว
ล่วงแล้ว
หมดตี้
สวย
อ้อนตรงศพนี้ยาวเพียบเลยอ้อน
ครับ
เฮ้ยเกอร์บาเลตคู่เลย
คุณเมืองทิพย์บอกหนูใช้หัวเว่ย Y9
แบน
เออ Y
มีกระสุนป่ะมีกระสุนป่ะ
ไอโฟน 20 ก็ได้นะคะ
จบเกมนี้ถ้าครบ 200หัวใจเดี๋ยวเราสร้างห้องให้เล่นเลย
อ้อนจองไอโฟน 20 ไว้แล้วจองเถอะ
บนมีตัวบนมีตัวบนมีตัว
ออกซ้ายไปแล้ว
วิ่งอ้อมซ้ายมาแล้ววิ่งอ้อมซ้ายมาแล้ว
นู่นน่ะบ้านเขียวอะแม่ก็เห็นตัวอยู่นะ
มันอยู่บ้านเขียววิ่งอ้อมซ้ายมา
อ๋อเขียวบ้านเขียว
ทิกเกอร์บ้านเขียวมีตัวนะ
นั่นแหละฝั่งนั้นแหละอ้อน
บ้านเขียวนู่นเหรอ
ใช่เมื่อกี้แม่เห็นอยู่อะ
มันอยู่หลังข้างหน้าเลยน่ะ
มันวิ่งมาทิกเกอร์ได้ไงบนเขาวิ่งขึ้นไปแล้วเห็นไหมแม่ว่าแม่เห็นตัวอยู่
บนเขาเกอร์ ไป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  มันยิงไม่ได้
ทิกเกอร์ไม่มองอ่ะ
ยิงดัก
เกอร์บนเขา
ล่วงล่วงล่วงมันเขาล่วง
เรื่อง
สวย ล่วงละ
เกมนี้ไลออนแบกเองทิกเกอร์
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันตั้งไอ้วอ
เดี๋ยวไลออนโชว์สเต็ปเอง
อ้อนมันอยู่บ้านไม้มันอยู่บ้านไม้
แม่มีอันไหม
เงี้ย
มันเจ็บมันเจ็บโถมเข้าไปโถมเข้าไปมันเจ็บ
เห็นไหมบนเขาน่ะ
ข้างหน้าเลยพี่บีม
เหลือง
สวย
ช่วยพี่เขาผมอยู่แม่
ไหนเขาอยู่ตรง ไลออนมัวเล่นเราจะแบก
นั่นแน่
ขอบคุณ10 ดาวจากพี่ฟอร์มนะครับ
โอบอกว่ากลับไปเอาแบนออกให้
เรียบร้อย
ทีที่กลิ้ง
น้องเกมไปสร้างปัญหาอะไรมาแม่ยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่านว่าอะไรนะไก่ NG ป่ะอ่านว่า
ก็มีลูกกระสุนเอดับไหม
พี่ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
ขอบคุณดาวสิ
ขอบคุณนะคะน้องฟอร์ม
แจ็ค
ไอ้นี่ข้างบ้านเยอะมากไม่ไหวนะน้องเกมเดี๋ยวต้องมาเแล้วทิกเกอร์ประคองตัวให้ดีแล้วอ้อนระวังดีๆ
ขอจับมั่งละกัน น้องเสือ
ไม่มีอะไรตรงนั้นน่ะ
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
แล้วตัวอื่นเลยให้พี่เขาซ้ำกันไปนั่นมันยิงเรา
ก็ข้างหน้าอ้น
โอ้วอน้ำเงินไอ้วอน้ำเงิน
ตรงรถ
กระสุนเยอะจับทิ้งไปเลย
เออเอาเลยจัดไป เจ็บไหมเจ็บไหม
ตั้งยิงตั้งยิงไว้
เอาเลยอ้อน
ตั้งเรายิงตั้งเรายิง
ดัน
เรียบร้อยฮ่า
ไม่ไหวนะเห็นไหมบอกแล้วไลออนแบกเองเป็นไงทิกเกอร์
ไป ก็
ชุดว่ายน้ำจอมโหดชุดว่ายชุดอาบน้ำจอมโหด
ไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่หรอกเนาะ
โอ้ บวก 50